คนมาคงจะตะเกียกตะกายไม่ไหวด้วยความแก่ชรา ก็คงไม่มาแน่ๆเลย
หญิงก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันหรือว่าเป็นอย่างที่คนเขาพูดกันก็ไม่รู้แสดงว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย
มาคอยใคร
มาคอยพระร่วงแก่ คงจะล่วงไปแล้วนะป่านเนี่ย
คอยพระร่วง
ใช่ แกเป็นใครเรียกทหารเหรอ ไปตามพระร่วงมาหน่อยเซ็
ถ้าไม่รู้จักพระร่วง จะแนะนำไม่รู้ บุรุษณเบื้องหน้าของเจ้านี่แหละคือพระร่วงเจ้า
พระร่วงมาฟ้าแลบเลย
เป็นไง เมื่อสักครู่เห็นนินทาว่าพระร่วงแก่
ตายแล้ว
พอเจอตัวจริงเป็นยังไง
ไปเจอตัวจริงเท่านั้นเอง แก่ แก่ แก่วันที่เขาพูดกันนี่เอง
อยู่กันมากี่ปีแล้วเนี่ย
ทำไมไปคะ
อยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้ว
โอ้อยู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ รับซองและเก็บเสื้อผ้าไป
ไปไหน
ก็ไม่รู้เหรอ
หัวหน้าหนูยังไม่แก่นะคะแต่ใกล้จะรับเงินเดือนแล้วค่ะ ปีแรก500 บาท มีเงินเดือนกินแล้วนะเราไม่ต้องเล่นลิเกก็ได้
พูดเข้าไปพูดเข้าไป
เน่ พระร่วง
นางเป็นใครไม่ทราบ
หม่อมฉันเหรือไหมคะหม่อมฉันเป็นพระสนม
แล้วหญิงผู้นั้นล่ะ
หม่อมฉัน ให้นามว่าสีขอนเพคะ
สีขอน นางใช่หรือไม่ ที่เป็นของขวัญจากนครธม
ใช่เพคะ หม่อมฉันสีขอนเอง ที่เจ้าพี่พระองค์ทศส่งมาเป็นของขวัญให้กับพ่อคุณผาเมือง
เป็นคณิษฐาของนักองค์ทศเท่านั้นหรือ
ช้าก่อนไหมคะ และเอาหม่อมท่านสองคนมาทำไมเนี่ยไม่เห็นจะเอากันเลยเนี่ย อุตส่าห์เตรียมซื้อยาคุมมาตั้งบาเลยกะมาถึงนี่มีผัวแน่เลย
เดี๋ยวกาหลงพูดอะไร ทะลึ่ง
อะไรไหมคะ
อะไรพูดอะไรพูดเอา
หม่อมฉันหมายถึงมาถึงแล้วทำไมไม่เอาอกเอาใจหม่อมฉันกันเลย
ก็นี่ไง กำลังจะมารับตัวนี่ไง
โอ้จะไปไหนก็ไม่ไปมายืนแก่กันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
นี่เหรอเพคะ พ่อพระร่วงเจ้า หม่อมฉันสีขอน มีตาหามีแววไหม ที่คนเขาล่ำลือกัน ว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ ที่เชี่ยวชาญด้านสนามรบ มีน้ำพระทัยที่เปี่ยมล้น เมตตาธรรมของท่าน ที่สามารถชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ ชนะใจตัวเองนั้นว่ายากแล้ว แต่ชนะใจผู้อื่นย่อมยากกว่า เห็นทีชาตินี้ หม่อมฉันสีขอนคงมิอาจที่จะทรยศต่อท่านได้ ถ้ามาดแม้แล้ว หม่อมฉันสีขอนผู้นี้ จะขอถวายตัวเป็นข้าบาทบริจาครับใช้แก่พ่อคุณผาเมืองเพคะ
น้องเอ๋ย เอ๋ย น้องรัก สิริ รัก เลิศล้ำ งามเลขา สิริ ลักษณ์ เลิศล้ำงามเลขา สีของ นางเจ้า เราศรัทธา จะขอพา นวลนาง เข้าวัง ใน
อ้าว เชิญเสด็จไปคะ พระองค์ เอาไปกันหมดเลย พระองค์แล้วหม่อมฉันจะได้มีผัวหม่อมกี่โมงเนี่ย รอด้วยไหมคะ